ภพอันสูงส่งของเรา ต้องแตกออกเป็นเสี่ยงเพราะพวกผู้รุกรานแห่งน้ำแข็งและเปลวไฟ
Everybody dies. Surprise, surprise. We tell each other lies.
บิดาแห่งสรรพสิ่ง พวกมันชิงบุตรของท่านไป ชะตาของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย และพวกเราก็เช่นกัน
We might not be alone.
โอ้ท่านผู้จำแลงกาย
Everybody dies.
ผู้ทำลายล้าง
That's what they say.
ผู้ล่อลวง ผู้ปฏิเสธ ซึ่งความตาย
But it's okay to cry, and it's alright to fall. Everybody go.
แก้แค้นให้เราด้วยโอดินผู้ยิ่งใหญ่ เพราะมีเพียงเทพที่สังหารเทพด้วยกันได้
Everybody dies.